ให้นักเรียน ประโยคปธสี่เปิด หนังสือ มังคลัตถทีปนีปฐโมภาโคไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบ เริ่มตั้งแต่ตัถะสภิเรวาติเป็นต้นไป อี พี ที่เก้า บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสภิเรวะแปลว่ากับบัณฑิตคือสัตบุรุษ อย่างเดียว อักษรรอทำการเชื่อมบท บทว่าสมาเสถะ แปลว่าพึงนั่งร่วม ก็คำนั่นเป็นหัวข้อเทศนาเท่านั้น ความว่าพึงสำเร็จอิริยาบถทั้งปวงร่วมกับสัตบุรุษทั้งหลายเท่านั้น บทว่ากุเบทะแปลว่าพึงทำ บทว่าสันทวางได้แก่ความสนิทสนม โดยฐานมิตร แท้จริง ความสนิทสนมโดยฐานมิตร บุคคลพึงทำกับพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวก ส่วนความสนิทสนม ด้วยอำนาจตัณหา ไม่ควรทำกับใครๆบทว่าสตังคือ ของสัตบุรุษทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น บทว่าสัทธัมมังได้แก่ สัทธรรมอันต่างโดยศีลห้าศีลสิบและสติปัฏฐานสี่เป็นอาทิ แต่ในที่นี้เทพบุตรทั้งหลายหมายเอาศีลห้า บทว่าอัญญายะคือเพราะรู้ คือเพราะเหตุแห่งความรู้ บทว่าเสยโยคือความเจริญ บทว่านปาปิโย ความว่า ความเลวทราม ไม่มีสักอย่างหนึ่งเลย พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สอง บทว่านานยโตความว่า ย่อมไม่ได้ปัญญาจากบุคคลอื่นคือจากคนอันธพาล จริงอย่างนั้น ธรรมดาปัญญาอันใครๆย่อมไม่ได้จากคนอันธพาล ดุจใครๆไม่ได้วัตถุเป็นต้นว่าน้ำมันจากทรายเป็นต้น บุคคลรู้ธรรมของสัตบุรุษ คบบัณฑิตเท่านั้นจึงได้ เหมือนบุคคล ได้วัตถุเป็นต้นว่าน้ำมันจากงาเป็นต้นแล พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สาม บทว่าโสกมัชเชความว่า อยู่ในท่ามกลางสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นที่ตั้งแห่งความโศก หรือผู้ไปตามความโศก ก็ไม่เศร้าโศก เหมือนอุบาสิกาของท่านพันธุละเสนาบดี และเหมือนสังกิจจสมณเณร ในท่ามกลางพวกโจรห้าร้อยคน ดังได้สดับมา ในกรุงกุสินารา มีโอรสของเจ้ามัลละนามว่าพันธุละ ได้เป็นผู้เล่าเรียนศิลปะในสำนักอาจารย์เดียวกันกับพระเจ้าประเสนทิ ท่านพันธุละนั้น พาเทวีนามว่ามัลลิกา เสด็จไปสู่กรุงสาวัตถีจากกรุงกุสินารา ได้เป็นเสนาบดีของพระเจ้าประเสนทิ นางมัลลิกาอาศัยท่านพันธุละนั้น คลอดบุตรฝาแฝดถึงสิบหกครั้ง บุตรแหมทั้งหมดนั้นกล้าหาญ สมบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรง ได้ถึงความสำเร็จศิลปศาสตร์ทุกชนิด ในบุตรเหล่านั้นแล คนหนึ่งหนึ่ง มีบุรุษพันหนึ่งเป็นบริวาร ต่อมาวันหนึ่ง พวกมนุษย์ผู้พ่ายแพ้เพราะคดีโกง เห็นท่านท่านพันธุละมา ก็พากันร้องเรียนถึงเหตุคดีโกงแห่งพวกอำมาตย์ ผู้พิพากษาแด่ท่านพันธุละนั้น ท่านได้ไปยังที่วินิจฉัยแล้วพิจารณาคดีนั้น ทำเจ้าของนั่นแหละให้เป็นเจ้าของ มหาชน ให้สาธุการแล้ว พระราชา ได้สดับเสียงนั้นจึงตรัสถาม ทราบความนั้นแล้วรับสั่งให้ถอดพวกอำมาตย์ ผู้พิพากษาออกเสีย แล้วส่งมอบการพิพากษาให้แก่ท่านพันธุละนั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมา ท่านก็พิพากษา ความชอบธรรม ในครั้งนั้น พวกอำมาตย์ ผู้พิพากษาเก่าไม่ได้สินบน มีลาภน้อย จึงพากันทูลยุยงพระราชาว่า ท่านพันธุละปรารถนาราชสมบัติ พระราชาทรงเชื่อคำของอำมาตย์เหล่านั้น จึงรับสั่งให้พวกบุรุษ ที่ทรงแต่ง ให้ปล้นปัจจันตประเทศ แล้วส่งท่านพันธุละไป ด้วย พระราชบัญชาว่า ข่าวว่าปัจจันตชนบทจลาจล ท่านจงไปพร้อมกับบททั้งหลายของท่าน จับ กลุ่มพวกโจรมาให้จงได้ ดังนี้แล้วส่งพวกนายธนูผู้ใหญ่ ซึ่ง แปลใหม่ดังนี้แล้ว ส่งพวกนายทหารผู้ใหญ่ ซึ่งสามารถเหล่าอื่นไป ด้วยทรงกำชับว่า ท่านทั้งหลาย จงตัดศีรษะพันธุละ พร้อมกับบุตรสามสิบสองคนในที่นั้นเสีย ทหารเหล่านั้น ได้ทำอย่างนั้น ในวันนั้น นางบริกา นิมนต์พระอัครสาวกทั้งสอง พร้อมกับภิกษุห้าร้อยรูป ขณะนั้นชนทั้งหลาย ได้ส่งจดหมายแก่นางในเวลาเช้าว่า ทหารทั้งหลาย บงเล็บของพระเจ้าปเสนทิ ตัดศีรษะสามีของท่านพร้อมกับบุตรทั้งหลาย นางได้ทราบข่าวนั้นแล้ว ไม่บอกอะไรอะไรแก่ใครๆเลย เหน็บจดหมายไว้ที่ชายพก อ้างคาดภิกษุสงฆ์เรื่อยไป ขณะนั้น นางปริจาริกาของนาง นำภาชนะเนยใสมา ทำภาชนะแต่ข้างหน้า พระเถระทั้งหลาย พระธรรมเสนาบดีกล่าวว่า ของมีอันแตกเป็นธรรมดา ก็แตกไปแล้ว ท่านไม่ควรคำนึงถึง นางนำเอาจดหมายออกมาจากชายพก แล้วเรียนว่าดิฉัน แม้ได้ยินเรื่องนี้แล้ว ยังมิคำนึงถึง เมื่อภาชนะเนยใสแตกไปแล้วดิฉันจะคำนึงถึงทำไมเล่าเจ้าข้า พระเถระ ได้แสดงธรรมแก่นางเสร็จแล้วไปสู่วิหาร นางให้หาสุนิสาทั้ง สามสิบสองคนมาแล้ว สอนว่า สามีของลูกทั้งหลายไม่มีความผิด ได้รับผลกรรมเก่าของตน ลูกทั้งหลาย อย่าได้เศร้าโศก และอย่าทำความขึงโกรธต่อพระราชาเลยดังนี้ ก็มิได้เศร้าโศกในท่ามกลางนางสุนิสา ผู้ประสบความเศร้าโศกเหล่านั้น ในนี้ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาภัททชาลชาดกเป็นต้น ต่อไปเป็นการแปลเรื่องสังกิจจสามเณร บทเรียนที่ห้าสิบสอง ส่วนสังกิจจสามเณร เป็นบทของพราหมณ์มหาศาลในกรุงสาวัตถี ในเวลามีอายุได้เจ็ดขวบ ก็บรรพชาในสำนักพระสารีบุตรเถระ ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ในขณะปรงผมเสร็จนั่นเอง ในคราวเป็นสามเณร อยู่ในป่ากับภิกษุสามสิบรูป ถูกพวกโจรห้าร้อยคนจับกุมไว้ณส่วนข้างหนึ่ง ด้วยหารือกันว่า พวกเราจะฆ่าผู้นี้ ทำพลีกรรมแก่เทพดา ดังนี้ นั่งเข้าฌานอยู่ในที่นั้น นั่นเอง นายโจรสั่งลูกสมุนให้ทำจิตมีก่อไฟเป็นต้นเสร็จแล้ว เอาดาบฟันคอสามเณร ดาบพับมา คมต่อคมกระทบกัน นายโจรจึงดัดดาบนั้นให้ตรงแล้วฟันใหม่ ดาบม้วนมาถึงโคนด้ามเหมือนใบตาล โจรทั้งหมดนั้นเห็นความอัศจรรย์นั้น และได้ฟังเทศนาของเธอ ก็เลื่อมใส บวชในสำนักของเธอแล้ว พากันไปสู่พระเชตวันพร้อมกับสามเณร ได้ฟัง เทศนาของ พระศาสดา ก็บรรลุพระอรหัตผลพร้อมกับปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ในนี้ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาธรรมบทเป็นต้น ต่อไปเป็นการแปล ข้อที่ สี่สิบสาม พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สี่ บาทคาถาว่า บาทคาถาว่า ยาติมัชเชวิโรจติ ความว่า ย่อมสง่าในท่ามกลางแห่งหมู่ญาติ ดุจ อธิมุตตกะสามเณร ได้ยินว่า อธิมุตตกะสามเณรนั้น เป็นหลานของพระ สังกิจจะเถระ เธอถูกพระเถระส่งไปด้วยสั่งว่า จงไปถามอายุแล้วกลับมา เราจะให้เธออุปสมบท จึงถือบาตรและจีวรไปยังบ้านพี่สาว ทำภัตตจิตในบ้านนั้นเสร็จแล้วถามอายุ พี่สาวของเธอนั้นกล่าวว่า ดิฉันไม่รู้ดอก มารดาของเราสิรู้ เธอกล่าวว่า โปรดคอยก่อน ฉันจะไปยังสำนักบ้านมารดา ดังนี้แล้ว ก็เข้าไปสู่ดงโจร พวกโจรจับเธอไว้ บางพวกพูดว่าจะฆ่าผู้นี้เสีย บางพวกพูดว่า จะปล่อยไป สามเณรคิดว่า เรายังเป็นเสขะ มีจิตจะต้องทำอยู่ เราจะเจรจากับโจรเหล่านี้ ทำตนให้ปลอดภัย ดังนี้แล้วกล่าวว่า ถ้าพวกท่านจะฆ่าข้าพเจ้าเสียไซ เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกโจรเดินทางไกล รู้เรื่องนั้นเข้า ก็จักไม่มา ท่านทั้งหลายก็จักเสื่อมจากทรัพย์ โจรเหล่านั้นคิดกันว่า ท่านผู้นี้พูดถูก ดังนี้แล้วกล่าวว่า ถ้าท่านพบคนอื่นสวนทางมา จักไม่บอกไซก็จงไปเถิด เมื่อสามเณรรับว่าได้จ้า จึงปล่อยเธอไป เธออันโจรเหล่านั้นปล่อยแล้ว เดินทางไปพบแม่ญาติทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้น ก็ไม่ได้บอกแม้แก่เขา พวกโจรจับคนเหล่านั้นซึ่งมาถึงณภายหลัง ได้ก็ช่วยกันเบียดเบียน ทีนั้นแม้มารดาของสามเณรคร่ำครวญอยู่ ถูกพวกโจรถามแล้วบอกว่า ดิฉันเป็นมารดาของสามเณรชื่ออธิมุตตกะ ผู้นี้เป็นบิดา คนเหล่านี้เป็นพี่น้องชาย พวกโจรคิดว่า สมณพูดนี้พูดคำจริง ดังนี้แล้วเลื่อมใส ปล่อยพวกญาติของเธอไป แล้วก็พากันบวชในสำนักของเธอนั่นเอง เธอพาสามเณรเหล่านั้นไปสู่สำนักพระสังกิจจเถระ ตนเองอุปสมบทก่อน ภายหลังให้สามเณรเหล่านั้นอุปสมบท ทำให้เป็นอันเตวาสิกของเธอ ภิกษุเหล่านั้น ตั้งอยู่ในโอวาทของอธิมุตตกะเถระ ได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ต่อไปเป็นการแปลบทเรียน ข้อที่ห้าสิบสี่ พึงทราบวินิจฉัยในในคาถาที่หก บทว่าสาตตัง ความว่า ตั้งอยู่เป็นสุขตลอดกาลเนืองนิดหรือเป็นสุขสิ้นกาลนาน บทว่าโวแปลว่าของท่านทั้งหลาย บทว่าปริยาเยนะคือโดยเหตุ บทว่าสัพพดุขาความว่า จะมีคุณอันประเสริฐอย่าง จะมีคุณอันประเสริฐอย่างเดียวหาไม่ได้ อันหนึ่ง บุคคล มิใช่จะได้แต่ปัญญา ไม่เศร้าโศกในท่ามกลางสัตว์ผู้เศร้าโศก รุ่งเรืองในท่ามกลางญาติ บังเกิดในสุคติ ตั้งอยู่เป็นสุขตลอดกาลนานอย่างเดียว ที่แท้ ย่อมหลุดพ้นแม้จากทุกข์ประจำวัฏฏะทั้งมวลด้วยแล เรื่องพาณิชย์ทางทะเลมาในอรรถกถาเทวตาสังยุต บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ยังตนและหมู่ชนผู้ทำตามคำของตนให้ชิบหาย โดยในดังแสดงมาฉะนี้แล ต่อไปเป็นการแปล ข้อที่ห้าสิบห้า ผู้ใด ไม่เสพคนพาล ผู้นั้นชื่อว่าเสพบัณฑิต ผู้ใดเสพบัณฑิต ผู้นั้นชื่อว่า ไม่เสพคนพาล เพราะฉะนั้น คำทั้งสองนั้น โดยใจความ ก็เป็นคำเดียวกันนั่นเอง เป็นคำเดียวกันก็จริง ถึงอย่างนั้น บรรดาคำทั้งสองนั้น คำนี้ว่าการไม่เสพคนพาลหนึ่ง แม้ในคาถาที่หนึ่งนี้ พึงทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ เพื่อให้รู้แจ้งแม้ซึ่งความตรงกันข้ามนี้ การเสพคนพาลไม่เป็นมงคล คำนี้ว่าการเสพบัณฑิตหนึ่ง พึงทราบว่าพระองค์ตรัส เพื่อจะให้รู้แจ้งแม้ซึ่งความตรงข้ามกันนี้ว่าการไม่เสพบัณฑิตไม่เป็นมงคล เปรียบเหมือนบุรุษผู้ฉลาดในทาง เมื่อจะบอกทาง บอกทางที่ไม่ควรถือเอาอย่างนี้ก่อน จึงบอกทางที่ควรถือเอาภายหลังอย่างนี้ว่า ท่านจงละทางซ้าย จงถือทางขวาขวาขวา ผู้ใดละทางซ้ายผู้นั้น ชื่อว่าถือทางขวา ผู้ใดถือทางขวา ผู้นั้นชื่อว่าละทางซ้าย เพราะฉะนั้น แม้คำทั้งสองนั้นโดยใจความ ก็เป็นคำเดียวกันนั่นเอง เป็นคำเดียวกันก็จริง ถึงอย่างนั้น บรรดาคำทั้งสองนั้น คำนี้ว่า จงละทางซ้าย พึงทราบว่า บุรุษนั้น กล่าวเพื่อให้รู้แจ้งแม้ซึ่งความตรงกันข้ามนี้ว่า จงอย่าละทาง ขวาง จงอย่าละทางขวา คำนี้ว่า จงถือเอาทาง ขวา พึงทราบว่า เขากล่าวเพื่อให้รู้แจ้งแม้ซึ่ง ความตรงกันข้ามนี้ว่า จงอย่าถือทางซ้าย ฉะนั้น ก็เพราะทำอธิบายดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่ตรัสการเสพบัณฑิตก่อนแต่ตรัสการเสพคนพาลก่อน ก็ผิว่า พระองค์พึงตรัสการเสพบัณฑิตก่อนไซ อรรถแห่งพาลศัพท์ เวไนยสัตว์ก็จะไม่พึงเข้าใจได้ เพราะตรัสถึงบัณฑิตก่อน เมื่ออรรถแห่งพาลศัพท์นั้น เวไนยสัตว์ไม่เข้าใจแล้ว แม้การเสพคนพาล ก็ย่อมไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประสงค์ จะให้เวไนยสัตว์เข้าใจ การเสพคนพาลก่อน จึงตรัสการไม่เสพคนพาลนั่นก่อนแล ความจริงพระองค์ตรัสว่าการไม่เสพคนพาลดังนี้ ก็ชื่อว่า ให้เวไนยสัตว์เข้าใจแม้การเสพ คนพาลด้วย เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเช่นเดียวกับบุรุษผู้ฉลาดในทาง ฉะนั้น พระองค์ทรงประกาศการเสพคนพาลกล่าวคือการไม่เสพบัณฑิต ที่ไม่ควรถือเอา เช่นเดียวกับทางซ้ายก่อนแล้วจึงประกาศการไม่เสพคนพาล กล่าวคือการเสพบัณฑิต ที่ควรถือเอาเช่นเดียวกับทางขวาง เช่นเดียวกับทางขวา ในภายหลัง